ว้าว ว้าวเหมือนหลับไป10 อาทิตย์เลยอะโอ้โห วันปิดเทอมนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยอะ ว้าวรกจังเลย โอ้ยไม่ได้ลงคลิปมากี่วันแล้วนะ โอเค ไหนๆก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับทุกคน ทำไมเหรอเพราะว่ามันปิดเทอมยังไงล่ะ มันเป็นช่วงที่น่ากลัวมากเลยนะการปิดเทอมเนี่ยรู้ไหมทำไมเพราะทุกคนขี้เกียจไง ทุกคนย่อมขี้เกียจเวลาปิดเทอมเสมอ แล้วนี่ก็เป็นเวลา ตี 3:30โอ้โหแม่เจ้าเอ้ย ตี 3:30ตื่นมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ โอ้ย ตี 3:30เนี่ยคือแบบไม่รู้สิคือแบบโคตรโคตร active นะคือแบบโคตรตื่นนะพอดีเพิ่งไปอาบน้ำมาอาบน้ำเหี้ยอะไรว่าตี 3มึงควรจะนอนนะตี 3เนอะถูกไหมนะ โอ้ยว่าแต่ทำไมตรงนั้นมันรกจังวะ โอเคกูจำได้แล้วทำไมมันรกโอเค <laughs> โอเคแต่เรื่องที่ตรงนั้นมันรกเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นในคลิปนี้ ประเด็นในคลิปนี้จะมาพูดถึงอะไรเอ่ยคือเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆก่อนคืออธิบายแล้วคนอาจจะขี้เกียจฟังก็ฟังเถอะไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเคคือเอางี้คือตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะบอกอะไรคือ Genshin Impact เนี่ยผมว่าผมจะหยุด cast ไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่งคือคอมผมเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดคือช่วงหลังๆมันก็ช่วงแรกๆมันก็ได้แหละคือคอมมันก็ดีอยู่แต่ช่วงหลังๆอะไรเกมเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหมแล้วมันเริ่ม lag แล้วเวลาอัดแล้วมันเล่นแล้วไม่ได้อรรถรสเวลาอัดไปด้วยแล้วผมเริ่มขี้เกียจอัดแล้วไงแล้วเนื้อเรื่องไม่ไปไกลแล้วไงผมก็เลยมาราธอนเล่นรวดเดียวเลยแล้วก็แบบนั่นแหละก็ไม่ได้อัดไว้ก็ขอโทษด้วยนะฮะคือถ้ามันจะเป็นคลิปเคนชินคงเป็นสอนปั้นตัวละครหรือรีวิวตัวละครที่เปิดมาอะไรประมาณเนี้ยแต่คงไม่ได้มาเล่นในเรื่องแล้วนะ ขอโทษด้วยถ้ามีคอมแรงกว่านี้นะ เดี๋ยวเล่นใหม่ให้หมดเลย โอ้โหโคตรโคตรโคตรโอเคก็วันนี้จะมาทำอะไรถ้าวันนี้จะมารีวิว figure เช่นเดิมนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เพิ่งได้มาแต่ตัวนี้ไม่ได้รีวิวนะฮะ ก็เป็นน้องชินอนนั่นเองนะฮะเอามานั่งบนเอามาไม่เรียกว่านั่งอะไรเท้าเอวอะไม่ ความจริงอะมันเอาไว้ ยังไงดีอะเกาะขอบ อะไรก็ได้แหละ เนี่ยเกาะขอบโต๊ะ อย่างเงี้ย ความจริงในโฆษณาเขาบอกเอาไปวางทับแบบทับมาม่าแบบเฮ้ยมาม่าร้อนอ่ะมันแบบฝามันเผยอปิด เพื่อโฆษณาอย่างงี้เพื่อฟิกแม่งละลายหมดไอ้สัตว์แม่งเหี่ยวหมดไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นน้องยุยยุยจาก Sword Art Online นะฮะแล้วก็ดาบ Sword Art Online โอเควันนี้ผมจะมารีวิวตัวอะไรนะคือเปิดมาอย่างเงี้ยมันต้องรีวิวตัวที่แบบ สุดยอดแน่ๆใช่สุดยอดมาก คลังในตำนานของผมอะนะ นี่ไง ตัวนี้นั่นเองโอ้โหกล่องทุเรศ โอ้โหกล่องย่ำแย่เหมือนโดนแบบ <laughs> นี่มันกล่องหรือขี้ โอ้ คือผมจะบอกอะไรให้ตอนแรกอ่ะมันไม่ได้มาอย่างนี้นะ เขาถ่ายส่งมาให้ดูอ่ะนี่ผมแพ็คของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้คุณพี่เลยนะครับถึงมือไม่มีหักแน่นอนนะครับ figure อันนี้ผมก็โอเคครับส่งมาเลยครับรอรับอยู่ครับ โอเคส่งมาเสร็จปุ๊บพนักงานส่งของอ่ะแบบเห็นห่อแบบไม่ได้ใส่กล่องอ่ะอุ๊ยกูเริ่มหวั่นไหวแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อย่าบอกนะไม่ได้ใส่กล่องส่งมาแล้วก็ขอนะกล่อง อย่านะ อย่ายับเลยนะอย่าอยู่เลยนะ เปิดมาก็ ใช่เป็นไงล่ะน้ำตาแทบไหล โอ้ ไม่นะกล่องกูแต่ก็โอเคนะฮะบ่นมาประมาณ3หรือ2นาทีแล้วเนี่ยแหละ ก็ยังไม่เข้าสักทีก็อันนี้เป็นตัวอะไรก็เป็นน้อง rem ชุดกิโมโนนะฮะ ฮะเป็นรุ่น รุ่นของไอ้ตัวเนี้ย หลายๆคนอาจจะเคยเห็นที่มันมีโมเดล1:1นะแต่อันนี้เป็นน่าจะ1/7มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ อือฮึ น้อง rem จาก Re:Zero เป็นนางเอก Re:Zero นะฮะเป็นนางเอก Re:Zero นะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอ้ยมืดตื้อๆเลย โอเคเราก็จะติดตั้งไฟอเนกประสงค์ ไฟสุดหล่อเท่ไว้ตรงนี้ผมก็เป็นไฟราคา300 บาท โคตรสว่างโอเค ไม่นี่ไม่ได้ใช้ปิดไปก่อนแล้วกัน โอ้โหแค่นี้ก็สว่างแล้วทุกคน มาเรามารีวิวกันต่อเลยนะฮะ จ้าแมวบังตั้งกล้องเสร็จแล้วแท้ๆเลย สงสัยต้องย้ายแมวซะแล้ว เฮ้ยคุมะคุมะ คุมะ คุมะ คุมะฮัลโหล อ๋อหรือว่าคุมะอยากเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปรีวิวโอเคนั้นเดี๋ยวจัดให้เลย เนาะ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  โอเคเราก็มารีวิวกันนะฮะอาจจะเห็นมือผม เอียงหน่อยเพราะว่าขาตั้งกล้องอยู่ตรงกลางผมอยู่ทางซ้ายเอ๊ะซ้ายหรือขวาวะในนี้มันซ้ายหรือขวาเอ้ยช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยวมารีวิวกันก่อนเลยนะฮะตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ 1,000 ถ้วน มันบอกลดจาก 1,500 ลดมา500โอเค โอเค กระเป๋าตังกู โอเค แล้วก็การบริการขนส่งสุดดีงาม คุ้มค่ากับราคา 1,000 มากเลยนะฮะ ขอบคุณค่ายขนส่งด้วยนะฮะ กูไม่เอ่ยนามนะฮะ เดี๋ยวเขาฟ้องกูอีก เขาไม่ฟ้องช่องน้อยๆอย่างผมหรอก ช่องน้อยๆ ช่องนี้จะถึง100 sub แล้วนะทุกคน เหลือ2 subscribe ขอบคุณมากนะฮะ ตอนนี้ subscribe อยู่ที่ 98 sub แล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะที่กดติดตามนะฮะ จะร้องไห้ โอเค นี่คือในกล่องฮะ คนไม่อยากเห็นกันหรอกว่ากล่องเน่าๆนะฮะ มีซากกล่องหลุด โอ้ยครูมะ นี่เนี่ย นี่ ชิวๆ โอเค อันนี้ โอ้ ว้าว ข้างในถือว่า เฮ้ย ขอโทษ โอ้ย จะเรียกปลอดภัยได้ไหม <laughs> ว่า แป๊บหนึ่งนะ ว่า โอเคมา นี่ฐาน เป็นเหมือนเป็นสีขาวไล่ไปสีชมพู โอเค อันนี้ก็สงสัยกล่องนั้นผมคงไม่ได้เก็บแล้วนะฮะ แย่จัง โอเค ให้ดูร่มก่อนนะฮะ ว้าว เฮ้ย เอ้ย อันนี้ละเอียดนะเนี่ย ค่อนข้างเลย เห็นไหม มันเป็นซี่ๆนะ เอาเล็บเข้าไปได้ จะซี่เลย ตัวร่มเป็นนี้นะฮะ โอเคนะ โอเค แล้วเอาอันนี้เสียบไว้ที่เดิม เฮ้ย โคตรเท่อะแบบ เอ้ย แบบไปปักบนแก้วไวน์เงี้ย โอ้โห หมุนติ้วเป็นเบเบ้เลย เฮ้ย ขอลองทำไปเลย <laughs> ไปเลยมังกรฟ้า เล็บ โอ้ย โคตรโคตรโคตรเจ็บเล่นอะไรเนี่ยกู โอเค ก็เรามารีวิวนางเอกของเรื่องนี้กันนะฮะ โอเคนะฮะ มา โอ้โห ชุด หวังว่าไม่มีหักนะ โอ้ย แป๊บหนึ่งไปเอากล่องมาดูก่อน เทียบตามปกก็ถือว่าตรงปกอยู่นะฮะ โอเค คือตรงเนี้ยเป็นแบบว่าเป็นแบบมืออะอยู่ในชุดยูกาตะเอ้ย ยูกาตะใช่ไหมวะ กิโมโนหรือยูกาตะวะ กิโมโนกิโมโนกิโมโน ยูกาตะเขาไว้ใส่หน้าร้อนใช่ไหม เอ้ยจำไม่ได้อะใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะอันนี้ชุด น่าจะกิโมโนนะถ้าจำไม่ผิดนะโอเคก็ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด texture เล็กๆน้อยๆนะฮะก็ตรงหน้านะฮะตรงตาถือว่าทำออกมาดีนะฮะแล้วก็ rem ก็มีตาอีกข้างหนึ่งที่ผมปิดไว้นะฮะก็ไม่ลืมเก็บนะเพราะบางตัวทุนต่ำฮะแม่งเอาผมมาปิดไม่มิดนะฮะแล้วตาแม่งไม่มีฮะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะคือแบบ ฮะ มึง rem กูกลายเป็น น้องฟิตตาข้างเดียวหรืออะไรเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็ให้ดูรายละเอียดนะฮะเก็บรายละเอียดสุดยอดฮะเห็นกางเกงในแวบๆอยู่ <laughs> โอเคก็ ผม ง้อยเอกลักษณ์เหมือนเดิม แล้วก็ส่วนหน้าถอดไม่ได้นะฮะเป็นตัวแบบ เป็นตัวขนาดประมาณไหนอะ น่าจะ1/7นะรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่นะผมจำขนาดไม่ได้ขอโทษที เอ๊ะ อ๋อใส่อย่างนี้นะฮะทุกคนนะฮะ ตรงฐานเป็นเหล็กนะฮะก็ กูใส่ถูกหรือใส่ผิดเนี่ยตกลง อโนเน เอ๊ะ คือฐานมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาใช้ชันสมองอันชาญฉลาดของเราในการ คำนวณ ว่าใส่ ถูกหรือเปล่านะ โอเคผมลืมดูกล่องฮะคือเนี่ยเห็นไหมด้านที่น้องเขาเดินคือข้างหน้านะคือสีชมพูนะฮะเพราะว่าเราหันหน้าอย่างนี้แปลว่าเราประกอบถูกแล้วฮะ โอเคนะ ถูกแล้วแต่ทำไมมึงไม่ลงสงสัยไปเอาไดร์เป่าผมมาแป๊บหนึ่งนะ เป่าทีลงล็อกเป๊ะสุดยอด ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะว่าทำไมต้องใช้ไดร์นะฮะคือว่าผ้าบางตัวเนี่ยผมย้ำว่าบางตัวนะฮะคือว่าเป็นยางเป็นพลาสติกเป็น PVC เป็นอะไรก็ตามเนี่ยบางทีนะ ผมยกตัวอย่างอันที่เป็น ยังไงดีอะคือบางอันอะเวลาโดนความร้อนอะแล้วมันจะขยายฮะ ใครเคยเก็บฟิกเกอร์ไว้ในตู้โดนแดดเยอะๆบางทีเห็นมันละลายอารมณ์มานั้นแหละฮะแล้วเราเป่าเพื่อให้มันนิ่มขึ้นฮะเพราะฟิกเกอร์ตอนเนี้ยคือมันแข็งแล้วแล้ว เราเป่าให้มันนิ่มขึ้น เราอย่าเป่านานนะเป่าให้มันนิ่มขึ้นเป่าแป๊บหนึ่งนะแล้วอ่ะคือการเป่าให้มันนิ่มขึ้นเนี่ยคือมันจะได้ลงล็อกกับที่เพราะบางทีตรงฐานล็อกมันแข็งไปฮะ มาดูกันต่อเลยนะฮะ โอเคนะเราก็ใส่น้องได้แล้ว เราก็เขาบอกว่าจะให้น้องถือร่มนี่ถือยังไงนะ ถือเขา บอกให้ใส่ตรงเนี้ย เอ้ย ใส่ได้ด้วยว่ะแป๊บนึงเดี๋ยว โอเค โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่าคลิปสั้นไปหน่อย ผมแถมให้กรณีพิเศษเลยแถมให้ ผมจะมารีวิวตัวหนึ่งฮะ คลิปนี้ก็เป็นของน้อง rem สักทีซึ่งฟิกุมีฟิกุคืออะไรวะอะไรคือฟิกุวะนั่นเดี๋ยวอะไรคือฟิกุวะคือมิคุเนี่ยมีหลายตัวมาก ใช่มิคุมีหลายตัวมากเพราะฉะนั้นน้อง rem อ่ะ ไม่ได้ออกสักทีแน่ๆถ้าผมไม่รีวิววันเนี้ยเข้าใจใช่ไหมทุกคนผมอ่ะจะรีวิวทุกตัวให้หมดก่อนไม่งั้นมิคุออกทุกคลิปแน่นอน แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บริษัทขนส่งทำให้ฉันโกรธ เหี้ยอะไรเนี่ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะฮะคือแบบ คุณนึกภาพนะคุณ สั่งของมา ราคาประมาณ600 700 800 บาท พนักงานส่ง ห่อแล้ว ซึ่งก็หมด ไม่ใส่สิเขาควรจะใส่กล่องมากูก็ควรโกรธพนักงานส่งกับคนขายด้วยแหละ ควรจะใส่กล่องมาพนักงานขนส่งมึงก็ไม่ควรจะเอาของมา ด่ายังไงดีวะ ก็มันไม่ควรทำกล่องยับอะเอาง่ายๆนะ แล้วแบบ ยับซะแบบทุเรศเลยอะ เฮ้ยแบบอย่างนี้แบบเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมมันเป็นแบบ <laughs> เทปกาวไม่โคตรแน่นนะดูดิตรงที่มันล็อกอะไม่เราควรจะเปิดจากตรงนี้ไง <laughs> ไอ้นี่แตกมาก่อนแล้วมีกาวเขาดีจริงนะฮะเราก็ทำเป็นพิธีนะฮะแบบเราก็เปิดจากจุดที่เขาให้เปิด ดีจังเลยทีนี้ก็เปิดได้ครบทุกด้านแล้วสินะ <laughs> <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้ก็ rem แต่คราวนี้มี ram มาด้วย <laughs> โอเค ที่ทุกคนได้เห็นสภาพมันวุ่นวาย คือวุ่นวายจริงๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้ากล่อง อ๋อไม่ทันแล้ว <laughs> ก็เป็น น้อง rem กับน้อง ram รุ่น รุ่นเนโกะรุ่นน้องแมว รุ่นหูแมวนะ ซึ่งตัวนี้งานค่อนข้างโอเคนะ ก็คง ให้ดูตรงนี้ก่อน เพราะว่ากล่องพังไปแล้ว เพราะว่าเนี่ยเอางานระดับค่อนข้างสวยเลยนะ งบประมาณ 5ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่นะ อ๋อ งบประมาณ600 700ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปขลูด figure ข้างในนะฮะ โอเค พลาสติกโอเคนะ พลาสติกดีกว่ากล่องเยอะ ผมบอกเลย เอ๊ะ หรือว่ากล่องมันดีวะ ไม่ ผมว่าพลาสติกเนี่ยเป็นตัว protect ที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ คือขึ้นชื่อว่ากล่อง ว้าว ว้าว เฮ้ยทุกคน สวยเวอร์อะ สวยกว่าตัวพันนั่นอีกอะคืออะไร โอ้ยคุณภาพค่ายนี่ทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่แค่ค่ายต่างกันนี่ทำถึงขนาดนี้ได้เลยเหรอ ถึงขั้นนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ผีสาบจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูทีละตัวเลยนะ เริ่มจากน้อง ram ที่ไม่ค่อยได้ซื้อ <laughs> น้อง ram โอเค นี่จะเป็นหางแมวนะ ทำเป็นขรุขระเป็นรอยผ้านะ ทุกคนสังเกตนะ มันไม่ใช่พลาสติกไม่ดีนะ เป็นรอยผ้านะฮะ เป็นรอยหูแมว โอเค อะไรจับคู่กับน้องในกดนี่น่ารักหมดเลย น้องแมวเนี่ย แล้วก็ รายละเอียดค่อนข้างครบนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ โดยเฉพาะเสื้อเนี่ย โอ้โห คือตัวนี้ถือว่า สวยอ่ะ จัดว่าสวยเลย ทั้งรอยยับรอยหน้าตา นี่คือตา original ของอนิเมะเลยนะฮะ original จริงๆนะฮะ จำได้แม่นเลย แล้วก็จะมีฐานมาให้ ฐานเล็กๆ สงสัยเอาไว้วางเขา วางเขาเนี่ยเลยใช่ไหม วางเขา นี่ไงวางเข่า วางเข่าจริงด้วย นี่เราก็จะได้ท่าแบบคุกเข่าพอดี นี่โอเค ก็จะวางได้ตั้งนาน แล้วก็เหมือนกันเลยฮะ ตา original กับอนิเมะเลยนะฮะ แล้วก็ คือตาในเก็บครบนะฮะ เก็บครบ รอยยับ อันนี้สีฟ้านี่เป็นรอยเชิ้ตข้างหลังเก็บรายละเอียด ถ้าเป็นค่ายปกติคงจะปล่อยทิ้งไว้อะพลาสติกเปลืองใช่ไหมนี่ทำเป็นตัวเลยนะ ขยับไม่ได้นะ เป็น fix เอาไว้นะฮะ แล้วก็มีฐานมาให้เหมือนกันนะฮะ เฮ้ย อยากให้ดูครบ ตรงไหปลาร้าอะไรเงี้ย ถ้าไปแต่งสีเพิ่มนิดนึงนี่คือสวยมากเลยนะเนี่ย โอเค คนผมได้ที่ตั้งแล้ว คือเราต้องตั้งตามในกล่องนะ คือแบบเอามือประสานกันแล้วก็เงาเนโกะ นี่พี่น้องกันจริงเหรอแบบคนละไซส์กันเลย <laughs> โอเค มันขึ้นอยู่กับสารอาหารนะ ไม่เกี่ยวนะ โอเค ก็เป็นแบบน้อง rem กับ ram นะฮะ แล้วก็มีน้อง rem ตัวใหญ่นะฮะ ทำไม ราคาถูกกว่า ทำไมคุณภาพมันดีกว่าวะ อะไรวะเนี่ย นั่นนะฮะ หน้าตาของแมวที่ง่วงนอน อ้าว หลับไปแล้ว อ้าว แล้วอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตี 3แล้วเนาะ เอาตี 4แล้วเหรอ ว้าว เวลาผ่านไปเร็วยิ่งนัก น้องแมวข้าขอโทษที่รบกวนเวลานอนของเจ้า โอเค อ้าว น้ำหนักขาย สมดุล ล้ม โอเค เดี๋ยวขอตั้งมุมปิดคลิปเท่ๆก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะอ๋อแล้วคนคงแบบว่า ตั้งเหี้ยอะไรของมึงวะ ก็ พอดีมัน นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เอ้ย เรายังลาไม่ได้นี่ ใช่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 เราต้อง เกือบทุกคลิปเลยนะ 2 คลิปที่แล้วอ่ะ เวลาผมพูดว่าสำหรับวันนี้ทุกคนลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแบบเนี้ย แล้วผมก็ต้องแบบ โอเค เอา figure ไปตั้งในตู้ เอ้ย น่าทำคอนเทนต์ว่ะ อย่างเงี้ย ก็เลยอัดต่อก็เดี๋ยวก่อนไปเอา figure ไปตั้งในตู้ก่อน <laughs> โอเค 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 ไหน เดี๋ยวเอาฐานมึงไป จะได้ไม่ล้ม ล้ม กูรู้มึงจะล้มตอนดึง ล้มให้ก่อนเลย ก็เอาน้อง rem น้อง rem ไปตั้งในตู้ ไหนดูสิ ว้าว มีการบังแดดด้วยเว้ย ว้าว เอ้ย ไม่ได้ ชั้นนี้บัง โอ้บังมิดเลยข้างหลังเนี่ย โอเค ชั้นนี้ไม่ได้ ต้องเป็น โอ้ย เสียว เสียงโคตรแย่ เงี้ยว ต้องเอาน้องมาอยู่ตรง นี้ ตรงนี้ โอ้ <laughs> ขอโทษทุกคน ขอโทษ ขอโทษ เย็ดอาร์ต เย็ดอาร์ตสุดๆไปเลย แล้วก็ <laughs> น้อง rem กับน้อง ram อีกตัวหนึ่งผมจัดที่ให้เหมาะกับขนาดตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ชั้นมิคุ แล้วก็ชั้น rem กับ ram นะฮะ แล้วก็ชินอนสองตัวนี้เอาไงดี <laughs> เอามิคุซากุระขึ้นไปไว้ข้างบนเหมือนเดิม โอ้ยเสียตาจุงเบย โอ้ยนี่เหรอออร่าแห่งความแพงนะโอ้ยน่าจับต้องยิ่งนัก แล้วก็เหลือน้อง rem กับ ram อีกเซตหนึ่งนะฮะ โอ้ชั้นนี้แจกความสดใส เอ้ย เดี๋ยวมีสองตัว ไหนๆก็มีชั้นของพวกเองแล้ว เอาไปวางหน่อยแล้วกัน นี่ ชั้นแห่งความสดใส โอ้ ส่วนใหญ่มีแต่ rem โน่ โห เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มนะ <laughs> เอ้ย อย่าพูดอย่างนั้นดิ อุ้ยพลั้งปากพูด แย่แล้วแต่เป๋าตังกูยิ่งตังน้อยๆอยู่ ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ สนใจซื้อ <laughs> โอเค แล้วทำไงกับเธอทีเนี่ย ชินอน ชินอน ชิน ชินอน ไว้ไหนดีลูก เราก็เอาไม้ วางไว้ วางไว้สักที่หนึ่ง สัก ที่ไหนวะ โอ๊ย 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 ติด โอ๊ย ติดดับ โอ๊ย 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 โอ้ โอ้โห พอดีเป๊ะ นี่ เราเอาไม้มาตั้งตรงนี้ เรา ดาบเกนจิมาไว้มุมนี้ โอเค ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเอาไม้เท่าไหร่นะ คิดให้ออก คิดให้ออก โอ้ย ทุกคน นี่ขนาดเอาฟิกเกอร์มาวางไว้แถวนี้แล้วนะเนี่ย ยังไม่พออีกเหรอ นี่ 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 เอาน้องมาวางไว้ตรงนี้ เอาแบ็คแมนกับซูเปอร์แมนกูเลย ซูเปอร์แมน ลุกขึ้นมาลุก เอ้ย ข้างบนนี้มีอะไรเยอะแยะ โอ้โห มีเยอะแยะด้วย อันนี้อะไรวะ อ๋อ โดดร่ม โอเค โอ้ย ฮารุตกใจหมด ไอ้แมวนี่ มันล้นๆ ฐานมันล้นๆไงไม่รู้ ดันเข้าไปหน่อยได้ไหม ไม่แน่ก่อน ถ้าปิดเราไม่ชนเป็นอันพอ ไหนดูดิ พอ <laughs> น่าเกลียดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประมาณ ขยับไปนิดนิดหน่อยหน่อย ขยับไปนิดนิดหน่อยหน่อย โอ้ยโอ้โห ว้าว เซฟโอ้สุดยอดเลยกูรับได้ไงวะตอนนั้น เอากระโปรงไปเกยนิดนึง แล้วก็ เย้ พอดีเป๊ะ โคตรชิดอ่ะ โอ้ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ย ฟิกเกอร์เราส่วนใหญ่เป็นสีฟ้ากับสีชมพูนี่หว่า เออว่ะ สีฟ้าชมพูสีฟ้า ฟ้าชมพูฟ้าชมพู อะไรวะ พอดีว่าเจ้าของช่องชอบสีฟ้ากับสีส้มนะฮะ บอกให้รู้ไว้เลยแต่ที่ช่องไม่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันพอดีว่าชอบสีฟ้ามากกว่าสีส้มแต่ ไม่รู้คิดยังไงตั้งโลโก้ช่องเป็นสีส้มตอนนั้น คิดไม่รู้เหมือนกัน ตัวฉันน่ะเมื่อก่อนทำไมนายถึงตั้ง โลโก้เป็นสีส้มกันนะ ไม่รู้มันเท่ดีอ่ะ โอเค ก็ มันต้อง มีวันที่เราขยับขยายตู้หรือไม่ก็ ต้องขายทิ้งสักตัวสองตัวซึ่งไม่อยากทำเท่าไหร่โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะสวัสดีฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบาย สวัสดีฮะ